สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สำนักข่าวเดลี่เมลรายงาน อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา สร้างความประหลาดใจ วิพากษ์วิจารณ์เมแกน ชายาของเจ้าชายแฮร์รี่อย่างดุเดือด ระหว่างที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ในรายการ GB News Tonight ซึ่งมีนายไนเจล ฟาราด อดีตหัวหน้าพรรคเอกราชสหราชอาณาจักร หรือยูคิปที่สนับสนุนการถอนตัวของสหราชอาณาจักร จากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป เป็นผู้ดำเนินรายการ ทรัมป์ได้กล่าวหาเมแกน อดีตนักแสดงหญิงชาวอเมริกันว่าไม่ให้ความเคารพต่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2จากการกระทำของเธอและเจ้าชายแฮร์รี่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการทำร้ายราชวงศ์อังกฤษ นอกจากนั้น ทรัมป์ยังกล่าวถึงเจ้าชายแฮร์รี่ ดุคแห่งซัสเซกว่าทรงถูกใช้อย่างน่ากลัว และสักวันหนึ่ง พระองค์จะเสียพระทัย ทรัมป์ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาระหว่างให้สัมภาษณ์ในรายการที่ออกอากาศทางทีวีว่า เขาไม่เคยเป็นแฟน หรือเป็นคนที่ชื่นชอบเมแกน อดีตดาราอเมริกัน และเขาคิดว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงถูกใช้อย่างน่ากลัวมาตลอด และเขาคิดว่าสักวันหนึ่งเจ้าชายแฮร์รี่จะเสียพระทัย เดลี่เมลชี้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์ออกมาชนกับดุกและดัชเชสแห่งซัสเซก เพราะเมื่อต้นปีนี้ทรัมป์เคยบอกว่าเขาจะลงรับสมัครเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2024 ถ้าเมแกนลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐก่อนหน้านี้ ทรัมป์ก็เคยให้สัมภาษณ์ในรายการของสถานีโทรทัศน์ช่อง Fox News ในสหรัฐอเมริกา ว่าเขาเคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2และคิดว่าพระองค์ทรงเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ และเขาไม่ใช่แฟนเมแกน หลังจากเมื่อปีที่แล้ว ทรัมป์เคยพูดว่าเขาไม่ใช่แฟนของเมแกน และปรารถนาให้เจ้าชายแฮร์รี่ทรงโชคดี ซึ่งพระองค์กำลังต้องการมัน